มาเที่ยวไล่ส้มจ้า
ไป เทปนี้เป็นของเธอ
เทปนี้เป็นของเธอโอเคเลย
โหมาเห็นส้มยังโคตรใหญ่เลย
อุ้ยเยอะมากเลยใหญ่มากเลย
เนี่ยส้มอย่างใหญ่อะมะ
สวยอ่ะ
โถเล่นไม่ดูกล้อง
<laughs>
เอาหน้าแล้วกันนะ
เอาไปเดี๋ยว ผิวมันไม่เหมือนกับที่เขาไป
ก็ต้องไปแว็กก่อนครับม้า
ใช่ไหม
ใช่ครับต้องแว็ก
ไปอะไรนะ
เขาจะไปแว็กเหมือนกับทำความสะอาดนะฮะ
อ๋อแต่ดู
ให้ผิวมันสวย
เยอะนะ
เยอะดิ
โอ้ ดกด้วย
อืม
ดกมากเลย อันนี้จริงๆเขาเก็บได้แล้วแต่เขาไม่เก็บ
เขาให้เราถ่ายรูป
เขาถ่ายรูป
เอาไว้สำหรับให้ถ่ายรูป
ถูกต้องถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะไม่ได้นี่
ใช่
เอาไปห้ามนะคะห้ามเด็ดส้มนะคะ ดูได้อย่างเดียวค่ะห้ามเด็ดเลยนะคะ
อันนี้ลูกเล็กอันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็ก
ใช่
อ่ะถ่ายหน่อย อีหันมากล้องโซเชียลกล้องนั้นก่อน
อันนั้น
อันนั้นกล้องนั้นวิดีโอหรือกล้องโซเชียล
วิดีโออยู่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อมมาข้างหน้าให้อีค้างไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อน
ตอนนี้นะฮะ ช่อง Enjoy Shop ก็ยึด
เขากำลังพินิจพิจารณาอยู่นะคะ
จ้องจุ๋มเวลันตีไปแล้วนะฮะเขากำลังวุ่นวายในการ
ไม่คือกะจะไปปลูกบ้านกูไปลงที่สวนเออ
จัดเฟรมกันอยู่
ใช่ไอ้นี่ตรงนี้เอาไหม
นะฮะ
ก็หาไปปลูกเอาไว้ไง
นี่ เป็นไง ช่องจุ๋มมิรันตีโดนยึดไปแล้ว
ก็ต้องเอาบ้างแหละเอาไว้ปลูกบ้าน
เสื้อผ้าสวยๆนะครับ Enjoy Shop นะครับ
คือมีทุกอย่างค่ะ
ทัวร์ดีๆมิรันตีกันนะครับ
ในสวนที่ตั้งใจเอาไว้ ตอนนี้กำลังคิดว่าถ้าที่มีมันไม่พอเดี๋ยวคุณจะไปลามของล็อกอีก
เฟอร์นิเจอร์ SK Furniture นะครับ ไม่มีใครสนใจกูด้วยเอาใหม่เสื้อผ้าสวยๆนะครับจาก Enjoy Shop นะครับ
ทัวร์ดีๆต้อง
ทัวร์ดีจากมิรันตีครับ
เสื้อเฟอร์นิเจอร์
SK Furniture ครับ
แค่เนี้ย
อยู่เป็น
อ๋ออยู่เป็นเหรอโอเค
ขายของขายของครับขายของ
ตอนนี้เรากำลังเรียกว่าอะไร ชมบรรยากาศ
พาอีมากิน แล้วคอยดูนะซื้อทั้งลังกิน3
ฮะ
ลูก และที่เหลือ
แล้วปุ้มถามเขาดิขายสาม
แจก
อีบอกขอให้ได้ใช้ตังค์มีความสุขแล้ว
ลูกไม่ส้มอ่ะ
ก็มีความสุขกับการได้ใช้ตังค์จริงๆนะวันนี้เริ่มได้ใช้แล้วใช่ไหมออกมาก็ชาเนาะต่อกันสุดสวิงลิงโก้กันไปเอ้ยได้เก็บภาพร้านชาไว้ไหม
นี่ครับ
ได้มีการเขาเรียกอะไรนะต่อรองราคา
ไปเถอะกูเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเถอะสงสัยเขาจะอีกนาน
อ่ะเขาไม่ตีฝากไปเลย
เอ้ยไม่นานแล้วจะถ่ายรูปแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะคะสำหรับตอนนี้ก็คือไล่ส้มอย่างที่คุณเห็นนะก็มีความสุขกันไป
มากเลยนะเนี่ย
ดกมากเลยค่ะโอเค
มากเลย
วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนาะพี่ปีอยู่ที่อะไรนะคิโนแลนด์ปะ
ฮิโนกิแลนด์
คิโนกิแลนด์นะคะที
ใช่แล้ว
่ เชียงใหม่เนาะ ต้องบอกว่าเป็น
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คใหม่ซึ่งก็เปิดมาช่วงนึงแล้วนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวก็พาคุณลูกค้าหลายๆท่านมาเที่ยวไปกับพี่บีนะคะคุณลูกค้าค่ะเราไปดูกันว่าในนี้จะมีความสวยงามกันแค่ไหนนะคะแผนภาพให้คุณลูกค้าดูก่อนเลย
อืม มีความเป็นญี่ปุ่น
ใช่ไหมมีความเป็นญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ก็คงต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าในนี้จะมีหลายๆอย่างถ้าถามว่า อันนี้ ถ้าเป็นอันนี้มันก็จะเหมือนที่ วัดอาซากุสะถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วเขาก็จะมีเป็นต้น เหมือนเป็นอย่างเงี้ย เป็นอุโมงค์ นะคะอันนี้ขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง ลากยาวเข้าไปข้างในเลยนะ ญี่ปุ่นเราดีๆนี่เองค่ะถ้าดูจากตรงนี้นะคะ เราไปดูกันต่อไปว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคุณขาไปกันจ้า
ตอนนี้นะคะบีพาแม่กับอีไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะทุกคน แล้วเซเลบสองคนในตากล้องอีกคนข้างหลังอีกคนนึง
ตอนนี้ตากล้องเราไม่รู้กี่คนแล้วนะคะแต่ละคนนี่ชูกล้องกันหมดเลยค่ะ
ไป
อ้าวไปเรา
ประเด็นคือ ให้กูเปลี่ยนชุดทำไม กูก็ต้องมาถ่ายรูปเหมือนเดิม
ยืนถ่ายกันยืนถ่ายกันเร็ว
ยืนหน่อยยืนหน่อยไม่ไอที่พูดนี่คือบูลลี่มึงไม่กูถ่ายรูปเลยกูอยากถ่ายรูป
อืม
มึงเข้าใจไหม
มาแม่เดินไปข้
เหมือนยากุซ่านะพวก
เอานี่ไงดูแล เจ้าของเงินกู้ประตูน้ำ
ว่าไป เดี๋ยวเขาก็ฆ่าเราหรอก
เนี่ย
แกเรามากมายมันมากกว่า วันนี้เหรอ
ต้องถามก่อนประทับใจอะไรบ้าง
วันนี้ถามว่าประทับใจเหรอ คือได้ต่อชา ในราคาถูก
มันควรจะประทับใจไหมลุง มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องประทับใจเลยนะ
ก็มันได้ต่อราคาไงคือมีความสุขกับการได้ต่อราคาถามว่าเขาให้ไม่ให้ไม่ซีเรียสเลยนะ
เขาไม่ให้ก็ซื้อ
ไม่ให้ก็ซื้อ
จำไว้นะใครที่เห็นหน้าแม่นะ
ไม่ให้ก็ซื้อ
แม่เขาตอบอย่างนั้นแหละตอบ
ก็คือมีความสุขกับนิดนึงหน่อยนึงเพิ่มสีสันไม่งั้นโอ้ยมันจะแบบก็ประมาณนั้น
มัน ไม่มีสีสัน
ถูกต้องไม่มีสีสัน แบบนั้นเลย ขอให้ได้ต่อแล้วมันก็จะมีความสุขต่อมาก็อันนั้นรอบแรกนะจ่ายเงินตอนเช้าแล้วนะแต่ไม่ได้จ่ายเองหรอกนี่คนนี้เป็นคนจ่าย
เดี๋ยวหนูขอ
คนนี้เป็นคนจ่าย
เดี๋ยวคำถามก่อนซื้อชาเพราะอะไรบอกเขาไปสิ บอกแฟนคลับหนูหน่อยสิว่าอีซื้อชาเพราะอะไร อีบอกเขาไปเลยอีไม่ต้องอาย
ก็ถามแม่เธอ
เอาเร็วๆตอบลูกค้าหน่อยซื้อชา
อยากได้แก้ว อยากได้แก้วชงชา
อ๋อ เออ
ซึ่งมันใบแค่นี้เองอ่ะแล้วข้างบนเขาใส่ชาเนาะแล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะกดปึ้งลงปั๊บน้ำมันก็จะไหลไปข้างล่างได้เลยแบบชงกินได้เลย
ง่ายๆไง
ซื้อชาเพราะ
อยากได้แก้ว
อยากได้แก้วอยากได้แก้วชงชาจบนะ
ตัดมาที่นี่ฟุก จุ่มไปซื้ออเมซอนเพราะ
อยากได้แก้ว
เวลาดูนางให้ดูที่
ดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่
ดูที่ตัวอี นี่ซื้อเพราะอะไรนะซื้อเพราะแก้วจุ่มก็เหมือนกันซื้อเพราะแก้ว
ซื้อเพราะแก้วแก้วมันสวยแก้วมันหาไม่ค่อยมี
ไม่ใช่ว่าแก้วมันสวย
คือ
คือสะดวก
มันสะดวกแล้วมันกิน
เอางี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
เยี่ยมคำนี้เลยเพราะมันใบมันไม่ได้ใหญ่ด้วยมันสำหรับเหมาะสำหรับกินคนเดียวด้วยไง
มันสะดวกการใช้ไงเวลาจะชงอ่ะชาใส่ไปเนี่ยกดน้ำร้อนลงไป กดทิ้งทิ้งหนึ่งก็กดอีกทีก็กินได้ละ
กินได้เลย
เผื่อพังพรุ่งนี้ขับรถกลับซื้อแล้วเดี๋ยวขับกลับเชียงใหม่
โอเค
มีถูกใจอะไรอีก
ถัดลงมานะก็ ถ่ายรูป กลางทางลงมาจากเขาใช่ไหมลงมาจากดอยแม่แตงใช่ไหมใช่ป่ะลงมากลางทางน่ะโชเฟอร์ฉันสุดยอดเลยครับจอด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 ทำอะไรถ่ายรูปค่ะ
มีประทับใจกลางทางด้วย
อยู่สวย
วิวสวยถ่ายรูปกลางถนนเลยนะคะอยากจะบอก ก็เป็นช่วงลงเขาพอดีนะคะถ้ารถวิ่งลงมาเร็วๆก็เรียบร้อย ถ่ายรูปกลางถนนค่ะในวิวนี้ไปไหนต่อล่ะ
ไม่รู้
อ๋อพอวิ่งไปอีกสักหน่อยนึงก็พี่จุ๋มค่ะเรียกจอดแวะกลางทางนะคะซื้ออะไรคะคุณจุ๋มคะ
ของไหว้ตรุษจีน
มาซื้อบนไหนคะ
คือจะบอกว่าที่เนี่ยเขาอยู่ใกล้กับจีนไงแม่แล้วเขาจะมีอะไรมันแปลกๆอย่างเช่นที่จุ๋มเห็นเลยวันนี้ที่จุ๋มอยากได้อยู่แล้วคือปีนี้ค่ะเป็นปีเสือเนาะ
อือฮึ
แล้วฮวงจุ้ย ของคนจีนน่ะ
อือฮึ อือฮึ
สายจากฮ่องกงอีกแหละบอกจุ๋มมาจุ๋มเอ้ยปีนี้จะต้องมีองค์พ่อกวนอูไว้ที่บ้านนะลูก
อือฮึ อือฮึ
เอาไงดีว่าองค์พ่อกวนอูที่บ้านกูก็ไม่มีเผอิญที่เนี่ยเขามีรูปที่แปะหน้าบ้านเป็นพ่อกวนอูพอดี
อือฮึ
ก็เลยจอดซื้อแค่นั้น
จอดซื้อริมทางเลยค่ะจอดซื้อร้านเขาอยู่
ริมถนนเลย
ด้านข้างริมถนนค่ะเขามีร้านอยู่ข้างทางเนี่ยค่ะจอดปั๊บซื้อหมดไปเท่าไหร่คะบอกหน่อย
จุ่ม 3,000
อีแม่อีลูก 3,000 อีแม่นะคะอีแม่ 2,000 เท่าไหร่ 2,900 ส่วนอีป้า
ตัวอีอะ
2,600
สรุปต้องปิดร้านเลยวันนี้
สรุป
เบ็ดเสร็จแล้วเขาขายเราแค่3คนแตะหมื่นค่ะ
เกือบหมื่น เห็
แตะหมื่นไปนะคะ
นล่าสุดบอกปิดร้านนั่งกินหมูกระทะแต่11 โมง
เขาก็คงแปลกใจเนาะว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรของมันเนี่ยแบบ
ซื้อทีโอ้โห
ซื้อเหมือนกับคนไม่เคยซื้อ
ไม่หรอกจริงๆเราต้องซื้อกันอยู่แล้ว
อะถูกเพราะไม่งั้นเรา
จริงๆถ้าคิดอย่างนี้นะเราต้องซื้อกันอยู่แล้ว
ก็ต้องไปเยาวราชกันไปซื้ออะไรกัน
แล้วด้วยจะเข้าเยาวราชก็กลัวเนาะก็เลยตัดใจว่าอ่ะซื้อเลยละกันอย่างนั้น
ก็ใช่ ประมาณนั้น
อะไรอีก
ก็หลังจากเมื่อ2 วันที่แล้วเมื่อวานเนาะ ต้องพูดเอาเมื่อวานเนาะ
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ตอนที่เราขาขึ้นเราผ่านฮิโนกิแลนด์เป็นแลนด์มาร์คที่เป็นเหมือนประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันกำลังขึ้นชื่อ
ที่กำลังขึ้นชื่ออยู่ในโลกโซเชียลทั้งหลาย
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คนเยอะมาก
อืม
ใช่ไหม
วันอาทิตย์
คนแน่นมากโอ้ยเมื่อวานวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์
เออใช่
อ่ะ
เมื่อวานคนเยอะมากคนแน่นมากเราก็ไม่กล้าเข้าเนาะเพราะกลัวโควิดก็
อืม
ถอยระยะห่างไว้ก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเราไม่เข้า
อ่า อืม
ปรากฏว่ากลางคืนไปนอนกลับขึ้นไปบนดอยแม่สลองแล้วใช่ไหมเมื่อคืนเราอยู่ดอยแม่สลอง
อืม
ขึ้นไปแล้วก็มีอู้ยมันสวยมันโน่นมันนี่นะ
มาทั้งทีนั่งรถตั้งนานทำไม
นั่งรถตั้ง
ใคร
ไม่ได้แวะ
ไกล
คำนี้ใคร
ไม่ได้แวะอ่ะแบบนั่งรถมาตั้งไกลเหนื่อยนะ
เดี๋ยวเราตอนนี้ก่อนวนรถเข้าไปจอดรอบแรก คนเยอะอะออกเหอะลังเลลังเลเอามาถึงที่แล้วลงสักหน่อยไม่ได้เหรอ นะปุ้มก็วนรถหนึ่งรอบ จะวนออกละ นะปุ้มไปเหอะออกออกออกคนเยอะนี่ก็ขึ้นมาเลยมาถึงที่แล้วอะนั่งรถมาตั้งไกลแวะสักหน่อยไม่ได้หรือยังไง
อ่ะก็ถูก
แมวคิดแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งวนรถรอบสอง ไปเหอะออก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 คนเยอะคนเยอะ พอวนรถออกมาจากฮิโนกิ มันก็น่าจะจอดได้สักหน่อยนะมันก็ที่ต่างกว้างจะแวะสักนิดนึงมันก็ไม่เป็นอะไรนะมันก็น่าจะแวะได้นะ เรื่องเงียบหลังจากเขาหลับพอหลับก็เรื่องเงียบไอ้เราก็คิดว่าจบแล้วพอขึ้นไปถึงห้องพักเสียงแว่วเข้ามาเลย ว่า
เฮ้ยน่าไปนะ ไอไปทางนั้นไอไปทางโน้นเรา
วนไปได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวให้เรานั่งเครื่องมาก็ได้ทีหลังอ่ะ
เอาไว้ก่อนละกันนะ
เอาช็
สรุป
อตหลานโทรหาก่อน
ฉัดหลานโทรหาฟ้องหลานด้วย ว่า
เฮ้ยไม่ได้ฟ้องก็คุยกัน
เขาคุยว่า
ฮะเขาบอกมันสวยดีแต่มันเข้าไม่ได้คนมันเยอะเขาก็พูดอยู่ว่าคนมันเยอะกลัวโควิด
แต่ก็อยากเข้าอ่ะแต่ก็อยากเข้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์คนคงกลับหมดแล้วมั้ง และคิดดูเมื่อวานตอนกินข้าวอ่ะเถียงกันเกือบชั่วโมง
ว่าจะไปไหน
จัดโปรแกรมกันซะเบ็ดเสร็จตอนเช้ามากินข้าวเปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนค่ะ
<laughs> แล้วปุ้มเลยบอกว่าไม่สงสัยแล้วจุ๋มเหมือนใครจุ๋มอยากรู้
เปลี่ยนอีกแล้ว
ขอทิปไปก่อนนะ
อีเป็นคนจีนแท้ๆตัวอีเขาถือกันไหมว่าเงินที่ใส่ซองแดงเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นแบงค์ใหม่ไหม
ไม่จำเป็น <chuckles>
และจำเป็น จะต้องมีตัวเลขไหมเช่น ใส่79 บาท
ไม่
ใส่ให้ลง
ไม่
ถ้าเป็นคนจีนคนจีนเขาจะถือเลข4เนาะใช่ไหม
เป็นไร อืม
ถ้าคนจีนน่ะตั้งแต่สมัยแม่เนี่ยที่อากงอาม่าแม่เห็นใส่เนาะ
อันนี้เป็นความรู้นะทุกคน
เขาจะใส่400ภาษาจีน4นี่แปลว่าอะไรนะ
ซีซีห่อ
ซีซี
ซีซีห่อ
อ๋อคือ
คือภาษาของเขา
ซีซีดี
อ้าวคนจีนเลขสี่ดีเหรอ
เออแต่ว่าคนไทยเขาบอกสีมันไปคือ
สี่คือตาย
เรียก
สี่ไม่ดี
อ๋อสีมันคล้ายกับซีไง
เออ
สรุปว่าดีหรือไม่ดี
ซีซีห่อห่อนี่คือดี
ดี ห่อซีซีห่อค่ะ
พวกมึงไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะกระเทยกูใส่ซอง400
400เฮีย40ก็พอแล้ว สี่เหมือนกัน สี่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 สิบห้า
40
ถือซะว่าเราไม่ได้ยินแล้วกันนะ
อันนั้นทีมกระเทยอันนั้นทีมกระเทย เดี๋ยวที
ทีมกระเทย40
มมีเดีย 400
ทีมมีเดีย4 บาท
กองล่วงไง
format ตรงไหนวะ
นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้มีโอกาสมาอยู่กับอีด้วยความที่อีเนี่ยเป็นคนจีนแท้ๆและเราเนี่ยนะจุ๋มเรียกว่าจุ๋มเป็นเด็กเจนใหม่นะแม่เนาะ
เจนใหม่ generation 3
เป็นเด็ก อย่างตัวอี
อ่า
เนี่ยเจน2เพราะอากงอาม่าก่อน
อ่าใช่
อากงอาม่าเจน1ตัวอีเจน2
อ่า
อีมาเจน2
2
จุ๋มเจน 3จุ๋มมีข้อสงสัย
ถูกต้อง
ทำไมเขาจะต้องไหว้หอเฮียตี
อ้าวนั่นคือบรรพบุรุษไง
หอเฮียตีคือบรรพบุรุษ
ไม่คือแบบนี้ก็เหมือนเชื่อไอ้หอเฮียตีคือไร้ญาติไงที่พวกที่เขา
เป็น
ไปแล้วไม่มีญาติอะสัมภ
สัมภเวสีที่ไม่มีญ
ถ้าคนไทยคือสัม
เวสี
าติ
ภเวสี
ใช่แต่คนจีนก็คล้ายๆกันแหละ
คือเหมือนกับคนที่เขาตายไปแล้วแล้วเขาไม่มีญาติไม่มีใครเหมือน
ถ้าไม่มีญาติพี่น้องเราก็ไหว้ไง
ไม่มีใครเลี้ยงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครส่งข้าวส่งเขาเรียกอะไรเหมือนทำบุญให้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
อืม
ประมาณนั้นน่ะ
ให้แยกแยะนะ หอเฮียตีคือสัมภเวสี
ไปหอเฮียตีเออ
ถูกต้อง
หอเฮียตีคือสัมภเวสีที่ไหนก็ได้คนที่ผีไม่มีญาติที่ญาติพี่น้องไม่ทำบุญไปให้
ใช่ไหว้ตรงกลางแจ้ง
อันนั้นคือ
ถูกต้อง
ที่กลางแจ้ง
หอเฮียตี แยกนะแต่ถ้าไหว้บรรพบุรุษ
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อีกเรื่องหนึ่งนะ
เพราะเรารู้ชื่อปู่ย่าตายายของเรา
เราแยกกันก่อนนะ
เออ
ถ้าเป็นหอเฮียตีคือไหว้ กลางแจ้ง
กลางแจ้ง
ไหว้สำหรับผีไม่มีญาติ
เหมือนไว้ ใช
อืม
แล้วพูดเลยนะพูดก่อน
่
แล้วพูดต่อเลยนะจะต้องไหว้กับคนที่เขามีตังค์ อันนี้เรื่องจริง โคตรปัง ต้องไหว้กับคนที่เขามีตังค์เพราะหนึ่งเขาเตรียมของด้วยความอุดมสมบูรณ์
ถูกต้อง
สอง เราเหมือนเราเกาะบุญเขาไป
เกาะบุญบารมีเขาไป
สามสำคัญที่สุดเลย กูไม่เสียตังค์ เออ ข้อแรกเขามีตังค์
เฮ้ยมึงก็ต้องเอาไปไหม
ข้อสองเกาะชายเข้าไป เราคิดว่าเราทำกับเขาเราต้องรวยตามเขาแหละ อันนี้ทฤษฎีจุ๋มนะ
เพราะเขามีตังค์อยู่แล้ว
เพราะเขามีตังค์อยู่แล้วไง
เออ
ข้อสามจุ๋มไม่เสียตังค์เพราะจุ๋มไปกับแม่ แม่ก็ต้องซื้อของไปร่วม ตัวอีต้องซื้อของไปร่วม คือทุกครั้งที่เวลาจุ๋มไปไหว้หอเฮียตีเอาหอเฮียตีก่อนนะหอเฮียตีเนี่ย จุ๋มไปไหว้ทุกครั้งอะญาติผู้ใหญ่อะค่ะ
ปีละ2 ครั้ง
จุ๋มทำไมจุ๋มทำครั้งเดียวอะ
ก็คือ ก็จุ๋มไม่ไปรอบสองไงเขาไหว้เนี่ยคือเขาไหว้ศาสตร์จีน
มีสัตว์จีนกับ ตรุษจีน
กับตรุษจีนปีหนึ่งมี2 ครั้งแต่ศาสตร์จีนจุ๋มไม่ได้ไปจุ๋มไปแต่ตรุษจีน
ใช่ใช่จุ๋มจะไปแต่ตรุษจีน
เออก็อันนี้ไงจุ๋มถึงได้ไหว้ได้ครั้งเดียวแต่ปกติแล้วคือไหว้ 2 ครั้งคือศาสตร์จีนกับตรุษจีนคนจีนจะถือว่าไหว้ใหญ่คือช่วงเทศกาล
อ๋อเขาจะไหว้สองครั้ง อ
อันืนี้
ม ถามต่อ อีทำไมทุกครั้งเขาถึงต้องเอาขนมเอาของที่เขาไหว้อะ ใส่ถุงให้เขาไม่ถือกันหรอว่ากินของผี
ไม่ถือ
ไม่ใช่ คือบางคนก็ไม่มีปัญหาอันนี้พูดอย่างกลางๆบางคนไม่เอาเพราะบางทีพอของที่เราไหว้เนี่ยเราก็จะเหมือนกับเราทำใช่ไหม
อา ใช่
เราจะให้อย่างกูน่ะกูก็จะมีพนักงานเยอะแยะไปหมดเลย
อา
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับกูเขาทำให้กับในนี้แล้วทั้งคนไม่มีญาติแล้วก็คนเป็นถูก
แล้วก็ทำทานต่อเลย
อืม
ต้องทำทาน
โอเค
ทำทานต่อ
ต่อเลย นั่นก็คือบริวารกูทั้งหมดที่มีอยู่รับต่อกันเพราะว่าเขาทำทีเยอะมาก
ใช่
ส่วนที่เราไหว้กันที่เราหิ้วกลับยัดเยียดกลับนั่นเพราะว่าเราไหว้อากงอาม่า
อ๋อ
ที่เราหิ้วกลับเนี่ยหรือเราเอากลับหรือแม่เอากลับเนี่ย
เราไม่ได้
อ๋อ
นั่นคือ
เอาของในหอเฮียตี๋
ไม่ได้เอาถูกต้อง
เพราะของหอเฮียตี๋น่ะให้บริวาร
อืม
ก็คืออากูให้บริวารเราก็ไม่อยากไปแย่งเขาอะถ้าถามถึงเราก็ไม่อยากไปมีส่วนที่ไปเอา
อา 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 ตรงนั้น
คือโอ้ต้องกี่สิบคนล่ะ
อืม
เยอะมากใช่เปล่า
แต่ที่เราได้ทุกครั้งที่ตุ๋ยจะชอบยัดใส่ให้นะ
เออก็คือของ
นั่นคือ
ของไหว้อากงอาม่า
อากงอาม่า ถูกต้องอันนั้นเขาถือว่าเรียกหวกเอาไปหวกเอาไปเพิ่มพูนเอาไปอะไรอย่างงี้
คือง่ายๆกินแล้วเสริมสิริมงคลให้ตัวเองถ้าตามภาษาไทยง่ายๆ
ก็ถูกต้องเพราะเป็นของปู่ย่าตายายเรา
อืม อืมแล้ว ทำไมคนจีนต้องไหว้แต่ของดีๆอันเนี้ยอยากรู้มากเลยจุมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วนะตั้งแต่อายุแบบจำความได้อะเวลาตู่อีกับหม่าม้าไปซื้อของไหว้นะ เขาจะเค้นแต่แบบของดีๆอะลุงของดีของแพงด้วยนะเชอร์รี่ต้องลูกอวบๆสวยๆส้มต้องผลสวยๆ
ก็
กล้วยต้องสวยของกินต้องดีเพราะอะไร
ใช่ราคามันก็แตกต่างกันบางทีตัวเล็กกับส้ม
อะถูก ระหว่าง
อ
จะถูกกว่า
ระหว่างส้มส้มลูกเล็กส้มลูกใหญ่ส้ม
ืม
ก็แตกต่างกัน
มีคุณภาพส้มไม่มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนแต่บางคนถือว่ามันคือส้มเขาก็ซื้อแล้วแต่ทีนี้ด้วยบางทีคือเอาเป็นว่าตัวแม่เองดีกว่าอันนี้เราจะไม่พาดพิงคนอื่น
อืม เออ อา
ด้วยนิสัยแม่ จะไหว้ทั้งทีอยากจะไหว้ให้ดีๆเรายังอยากได้ของให้เทวดาช่วยเราเลยเอาจริงป่ะ
อืมใช่
เรายังอยากให้เทวดาช่วยเราเราอยากให้เทวดาหนุนเราเราอยากให้เทวดาเมตตาเราแต่เรา
อ่า ก็ให้เขากินของดีๆ
ถูกต้อง
อ
แต่เมื่
ก็เหมือนกันนั่น
ืม
อแกให้ของไม่ดีเขาแล้วแกคิดว่าแกจะได้ของดีกลับไหมล่ะ
แหละ
อืม
เอามันง่ายๆ
งั้นเอาอย่างนี้นะ ทุกคนจุ๋มอยากจะบอกว่าถ้าคิดว่ามันต่างกันไม่เยอะ
ถูกต้อง
อืม
ก็เลือกของดีสักนิดหนึ่งไม่ใช่เอาของใกล้เน่าใกล้เสีย
อืม ไม่ต้องมากก็ได้ไม่ต้องไหว้มากก็ได้ถ้าของดีๆนิดหน่อยก็ได้
ส้มสี่ลูกก็คือการไหว้
เออ
คำถามเรื่องส้มต่อทำไมเวลาไหว้เจ้าต้องเอาส้มสี่ลูก
อ่ะ
ก็สี่
ส้ม
ทำไมเขา
ซีซีห้อไงมันก็มาลงคำนี้
อย่าง คนไทยเนี่ยตัวอี 5ลูก9ลูก
เออ เออหรือสามลูกก็ได้
หรือ 3ลูก
บางคนเขาถือว่า
แต่หนูเห็นคนจีน4ทุกครั้งเลยนะ
ถ้าสี่เนี่ยก็มันก็จะลงคำว่าซีซีห้อเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่ไหม ก็คือคำว่าดีดีดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่พูดถึงว่าเจ้าที่เนี่ยนะเขาก็จะไหว้ห้าลูกเพราะว่าเจ้าที่มันมีห้าพี่น้อง
เขาว่าให้ลูกเพราะว่าเขาให้เทิร์นบน
เจ้าที่คือ
ตีโจเอีย
ตี่จูเอียะ
เขาจะไหว้ห้านะ
อันนี้เราแยกกันนะเดี๋ยวนะคุณธรรมเนียมคนจีนเนี่ยเอาตรงๆอย่าว่าจุ๋มนะวุ่นวายนะ1คุณต้องไหว้ตี่จู้
อืม
2ต้องไหว้บรรพบุรุษ
อืม
3ต้องไหว้สัมภเวสี
อืม
ก็หอเฮียตี
หอเฮียตี4คุณต้องไหว้ไฉซิง
อืมใช่สิ
แล้วคุณก็ต้องอีกินเขาเรียกขนมไอ้สาคูอีใส่ไฉซิงด้วยนะ
เออ
แต่จุ๋มเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคนจีนเขาไหว้ด้วยความมากเรื่องแบบนี้
อืม
น้อยมากที่จะเห็นคนจีนไม่มีตังค์ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนจีนขยัน
ใช่ ขยัน
<laughs> อันนี้เห็นอย่างชัดเจนเลย
ใช่ขยันคนจีนขยัน
ไม่ใช่เขารวยเพราะเขาไหว้นะ
เขาขยันอืมขยันแล้วก็
แต่เขาขยัน คนจีนขยัน
ก็ถามว่าไหว้เนี่ย ถ้าถามถึงพิธีจีนเนาะเจ๊เขาจะไหว้แม้กระทั่งอะไรรู้ไหม30จ่ายเนาะถ้
อืม
ใช่ 30 มีล้างบ้านก่อนจำได้เลยธรรมเนียมจีนล้างบ้าน
าเราเทียบกันถึงตรุษจีนนะ ก็คือจะมาก่อนก็คือจะต้องทำความสะอาดบ้าน
ใช่
นะตามมาด้วยวันจ่ายก็คือวันซื้อของ
แล้วก็มี
ซื้อของเตรียมไหว้
ก่อนซีเจียวทีเจ้าขึ้นสวรรค์ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์
เขาจะมี
มีส่งเจ้ามีรับเจ้า
ถูกต้อง
เออ มีส่งเจ้ารับเจ้าด้วย
เยอะแยะไปหมด
24ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์เจ้าเขาจะไป
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวสวรรค์แล้วก็ไปทำบุญไปอะไรไปเสริมบารมีจากนั่นแหละ
เหมือนไปเที่ยวอ่ะเหมือนเขาขึ้นไปเที่ยวเขา
ไปเสริมบารมีจากทาง
อาจจะไปรายงานว่า
เข้าอะไรอย่างเงี้ย
บ้านนี้เป็นยังไง
อีคนนั้นอีคนนี้ที่เขาดูแล
เหมือนไปคุยกันรวมญาติ
ก็เหมือนกับแบบนั้น
แล้วก็พอถึงวันที่เจ้าลงเขาก็จะลงมาเราก็ต้องรับเจ้าลงมาเพื่อที่
ก็ไปรับเจ้าอีก
อ้าวก็ต้องไหว้อีกไง ไหว้รับท่านกลับมาแล้วก็ท่าน
เวลาไปก็ส่งท่านไปให้ดีๆเวลากลับก็ต้องรับกลับ
ก็จะได้มาคุ้มครองเราต่อทั้งปีไง ใช่
และที่สำคัญนะทุกคนจำคำพูดจุ๋มไว้ให้ดี ใครก็ตามที่ได้แตะเอียอย่าใช้ ประสบการณ์จริงๆจากจุ๋มมิรันตี คุณอย่าใช้เด็ดขาดคือสมัยก่อนเราเด็กเนาะเราก็ไม่รู้เราไปหากงอาม่าหาตัวอีอย่างเงี้ยนี่ขอโทษนั่งอย่างเงี้ยใส่ซองทีเป็นหมื่นนะคะผู้หญิงคนเนี้ย ใส่ซองดิฉันทีเป็นหมื่น
เขาให้ตอนรู้ว่าใครลำบากเขาก็ให้เยอะหน่อย
อ้าว ใช่อันนี้
รู้ว่าใครอุดมสมบูรณ์เขาก็ให้น้อยหน่อย
เรื่องจริงตัวอีนะให้ทีเป็นหมื่นคนนี้ก็ให้10,000เอาเรื่องจริงเลยตอนจุ๋มลำบากตอนจุ๋มติดหนี้อ่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ตัวอีให้10,000หมามาให้ 10,000 อากูเนี่ยให้
ตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ล่ะ
2,000 จุ๋มจำได้เลยแล้วทีเนี้ยเราก็วัดใจตัวเรานะว่าเอาวะปีเนี้ยเงินตัวอีเงินหมามาให้มาเนี่ยจุ๋มจะไม่ใช้เพราะสมัยก่อนเนี่ยได้มาปุ๊บ ด้วยความที่แบบเราไม่รู้เนาะเราใช้หมดอะได้มาปุ๊บเราก็เปิดซองจ่ายจ่ายจ่ายอยากได้นั่นอยากได้นี่ซื้อถือว่าอยากได้กระเป๋าใบเป็นแสนก็เอาเงินแตะเอียเนี่ยไปซื้อนึกออกไหมแต่พอหลังจากที่แม่บอกว่าจุ๋มอย่าใช้นะลูกมันเป็นเงินหวกมันเป็นเงินเก็บ ตั้งแต่ปี 2560 จุ๋มไม่เคยใช้เงินแตะเอียเลย คุณเงินมันก็เพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆมันเพิ่มพูนจากที่เราไม่ได้ใช้ด้วยเพิ่มพูนจากที่เราเก็บด้วยจุ๋มเก็บมาจนเนี่ยปี64จุ๋มก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าใครได้แตะเอียมาเนี่ยเขาเรียกว่าให้เอาเป็นเงินเก็บเงินขวัญถุงอย่าใช้
เขาเรียกเงินขวัญถุง
แล้วมันก็จะเพิ่มพูนเรื่อยๆอันนี้ ลองคิดกันดูนะอย่างวันนี้มีโอกาสมีกับตัวอีแล้วคือตัวอีเนี่ยเป็นจีนแท้ๆทุกคนที่ฟังอยู่ตรุษจีนนี้อยากจะไหว้ไม่ยากส้ม 4 ลูกขนมเข่งขนมเทียนขนมถ้วยฟูธูปกี่ดอกเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกรู้แต่เทียนแดง 1คู่
ขนมเข่ง สาม
ธูปกี่ดอก
สาม
ธูป3ดอก
สามดอกนี่คือไหว้ใครไหว้อะไร
ไหว้ไอหอเฮียตีค่ะ
ไหว้หอเฮียตีคือใช้ธูปสามดอกปักไม้หนึ่ง
อุ้ยแต่หอเฮียตีจุ๋มไม่แนะนำให้ใครไหว้หรอกแม่เพราะ
เขา
เอาแล้วจะ
ว่า
คือต้องคนที่ไม่ใช่
ให้ไหว้อะไร
ไห
ถ้าเจ้าที่ก็คือห้าดอก
ว้เจ้าที่
อ๋อห้าดอกเจ้าที่ห้า
เจ้าที่คือห้า
เจ้า
ก็
ดอกเพราะว่า
ที่ห้าดอก
เมื่อกี้อีบอก
เจ้าที่คือมี
ไหว้เจ้าที่ต้อง
ต้องห้าเพราะว่าเขามี
ส้มห้าเพราะว่าเขามี
อ๋
ห้าพี่น้อง
พี่น้องห้าคน
อ
เฉพาะเจ้าที่อย่างเดียว
เจ้าที่5ดอก อ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ ส้ม5 ลูก
ห้าลูก
ธูป5ดอกขนมเข่ง1คู่ขนมเทียน1คู่ขนมถ้วยฟู 1อันนี้คือคนที่งบน้อยและอยากจะไหว้
ถ้าคนมีตังค์น้อย ก็พูดง่ายๆว่าใส่ขึ้นมาให้มันถ้าพูดถึงจานแบบเนี้ย
พูนจานหน่อย
ก็ให้มันพูนจาน
คำถามต่อต้องใช้จานเก่าจานใหม่
ถ้าเป็นฉันฉันบอกว่าจานอะไรก็ได้ถ้าคนไม่มีตังค์ต้องไปซื้อจานใหม่
จาน
ไม่
มาตลอด
ไม่ต้องมา
ต้องซื้อ
เหรอ
ไม่ต้องจานใหม่
นะเอาที่
จานอะไร
จาน
มี
ก็ได้ที่เรามี
ที่บ้านนั่นแหละ
เอาที่มี
จานที่บ้านที่เรามีกินข้าวอะไรพวกนี้ก็ได
เพียงแต่ว่าให้มันดูสะอาดสะอ้านให้มันดูดีเท่านั้นแหละ
้
ชัดนะทุกคน
ไม่ใช่โอ้โหต้องไปซื้อมาใหม่
ย้ำขนมเข่ง1ขนมเข่ง1คู่ขนมเทียน 1 คู่
ขนมเข่งมันจะเป็นคู่
ขนมเข่ง1 คู่
หนึ่งคู่ขนมเทียนก็มีทั้งเค็มทั้งหวาน
ก็อย่างละ1
ก็ง่ายๆก็อย่างละหนึ่ง
แล้วก็ส้ม 5ลูกธูป5 ดอกเทียนสีแดง1คู่
ส้มห้าลูก แค่นั้นก็พอแล้ว
น้ำเปล่าต้องไหมไม่ต้อง
น้ำเปล่าก็ได้
ต้อง
น้ำเปล่า
จริงๆ
น้ำเปล่า
ต้อง
เจียเขาไหว้น้ำชานะ
เขาไหว้น้ำชา
น้ำชา ไม่ต้องน้ำเปล่าก็ได้แต่ขอเป็นน้ำชา
น้ำชาถ้าเราไม่
เพราะเจ้าที่เขาจะเป็น
ชา
ต้องห้า
น้ำชา
ธรรมดาเนี่ยที่เป็นชาใบชาเนี่ยไม่ต้องชาโออิชิหรอกมันแพงเอาเป็นใบชาเนี่ยต้อง5 แก้วไหมอี
ถ้าพูดถึงถ้ามีก็ไหว้ห้าแก้วถ้าไม่มีก็แก้วหนึ่งก็ได้
เขาไหว้ก็คือ 5 แก้วไง
ถ้ามีก็ 5 แก้ว
แก้วใหญ่หน่อยแล้วก็เป็นแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งก็ได้นี่เห็นไหมคุณบทสวดละตัวอี
บทสวดภาษาจีนพูดไม่เป็นหรอก
เอาแค่นะโมตัสสะได้ไหม
ได้
นะโมตัสสะบอกชื่อบอกนามสกุลข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรขอสักการะบูชาองค์เจ้าที่
ไม่งั้นก็เจ้าตีจูเอียกง
ตีจูเอียกง
ตีจูเอียกงตีจูเอียม่า
ตีจูเอียม่า
ไม่มีอะไรง่ายๆ
ตีจูเอียกงตีจูเอียม่า
ถ้าจะเรียกนาภาษาจีนเขาก็ตีจูเอียยา
เรียกแค่นั้นพอ เรียกแค่นั้นพอตีจูเอียกงตีจูเอียม่าวันนี้วันดี
ยา ม่า อืม
ลูกหลานชื่ออะไรก็เอ่ยชื่อของตัวเองกันไป
อืม
มากราบไหว้มาสักการะบูชาขอเสริมสิริมงคลให้กับครอบครัวให้กับตัวเองพอแล้วก็ปักธูป5
อืม
ดอก
อืม
พอธูปหมดทีนี้กินได้ไหม
ก็ได้
อ่ะกินได้เอาดิ
<laughs> นี่ไม่ต้องธูปหมดก็ได้
กินได้ยัง
เอาหรอไม่ต้องรอธูป
กิน ไม่
กินได้
หมดเหรอ
ต้องรอธูปหมดก็ลาได้
เอาดิกินได้ก็เอาดิ
เปิดลาเปิดลา
เลยเวลา
กินได้ก็
ลาเลย
เปิดฟ้าเปิดฝา
เอา
ยกลาเลย
กินได้ก็
อ๋อต้องยก
อ๋อลามากิน
เอาเลย
ลาด้วยนะขอลามากินเพื่อ
ยกลาเลย
นี่เวลายกเขาก็จะยกแบบนี้
เสริมสิริมงคล นี่
เนี่ยเขาจะยกแบบนี้แล้วก็อย่างเงี้ย เขาจะยกประมาณ3รอบเป็นการลา
นั่นแหละลาแล้วแล้วก็มากินไม่ต้องรอธูปหมด
ไม่ต้องรอธูปหมดอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องปักธูปลงไปของกินนะปักลงในกระถางธูปนะ
ไอ้ปลาของกินนั่นมันคือไหว้หอเฮียตี
ถ้าไหว้หอเฮียตีเดี๋ยวค่อยไปรอบหน้าตอนนี้เอาทุกคนกินก่อนทุกคนรอจุ๋มอยู่ <laughs> รอบนี้เอาแค่นี้ก่อนเห็นไหมได้ความรู้กันเยอะเลยแล้วมึงเคยไหว้ไหม
เคย
ไหว้ยังไง
ไปไหว้กับมึงไงที่บุญซับไง
อ้าวชิบหายแล้ว
อันนี้นะอันนี้คือเมี่ยงนะ
<laughs> กิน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 
ตัดจบด้วยนะคะด้วยเมี่ยงนะคะกับอาหารเย็นมื้อนี้นะเราเจอกันใน EP ต่อไปจ้า
รอบหน้าจะพาไปหอเฮียตีรอบนี้ขอกินก่อนเราได้ความรู้กันแล้วเห็นไหม
เอา
EP นี้
หอเฮียตีเลยรอบหน้าเป็นแม่กำปองก่อน
นั่นแหละเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ต่อพรุ่งนี้ไง